นี่มึงทำอะไรอ่ะ
ก็กูเห็นมึงนอนอยู่กูเลยถอดแว่นให้
เฮ้ย ต้มหูกูอะ
มึงไปลืมไว้ไหนเปล่า
เปล่า
ต้มหูเพชรเรื่องไงวะถึงต้องหาขนาดนั้นอะ
เปล่าต้มหูธรรมดา
งั้นเดี๋ยวกูซื้อให้มึงใหม่
ไม่ได้ ก็มันเป็นอันที่กูกับมึง
อะไร
เอาเป็นว่ามันสำคัญกับกูอะยังไงกูต้องหาให้เจอ
อ้าวเฮ้ย ไอ้หนู นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
โหลุงผมอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดีนะไม่มาพรุ่งนี้เช้าเลยอะ
มีอะไรกัน เอ้า บรรทูล มาทำอะไรอ่ะ
ครูมาทำงานเช้าจังนะครับ
ก็วันนี้ครูมีเวรเช้า อะไรกันคะ
อ๋อเด็กสองคนนี้เขา
อ๋อมาติวกันครับผมนัดกันมาติวตอนเช้าครับ
ครับ
อ๋อ งั้นก็ดีแล้วจ้ะแล้วก็เจอปันทูลพอดีเลยครูมีเรื่องอยากคุยด้วย
ครับ
ครูเห็นคะแนนของอิทธิกรแล้วแล้วครูก็พอใจมาก
ครับ
บอกแล้วว่านักเรียนอันดับหนึ่งอย่างเธอ ต้องช่วยนักเรียนอันดับโลอย่างอิทธิกรได้ แต่สบายใจได้นะว่างานนี้ยังไงเธอก็ไม่ได้ทำฟรี ห้องชมรมมันจะเป็นของ Bishop ตามที่เราได้สัญญากันไว้
ครับ
หรือเธอควรลองมาเป็นฉัน